เสียงคนดูกระหึ่มทั้งฮอลทุกเพลงเลยอะมันมหัศจรรย์มากทุกคนนี่พูดยังขนลุกอยู่เลยนะ แล้วที่แบบพีคที่สุดของคอนเสิร์ตวันนี้ไฮไลท์เลยก็คือท่อนนี้ค่ะ
พี่ชายสุดหล่อเลยไหมครับ
โคตรจะบุญหูอะเราได้ฟังมือปืนอะโอ้โห กูจะบ้าแล้วไฟลุกอะ ต่อไปมหาสมุทรมารอพ่อน้องทะเลนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือต้องมีเรือที่เหาะได้เล่นเพลง Pirate of the Caribbean เพื่อเปิดโดนเส้นสุดๆ เรือเล็กออกจากฝั่งสำเร็จเลยทีนี้นะคะ พี่ตูนก็คือเหาะกลางมาพร้อมเรือกับพี่โตเลย Acoustic Session ฉันภาวนาให้พี่โตเลิกงมงาย ภาวนา แล้วพี่โตก็เลิกงมงายจริง
มันน่าจะผิดที่เป็นอย่างนี้ และฉันเองที่หลงทาง
ประวัติศาสตร์ในการที่พี่โป่งขึ้นมาร้องความเชื่อกับพี่ตูน มีความเชื่อแล้วศรัทธามาต่อเลยค่ะ ฉันเป็นพี่โตตอนนั้นฉันร้องไห้แล้ว นี่คือนั่งพากย์อยู่น้ำตาฉันลื้นเลย ฉันภูมิใจในตัวเขามากเลยอะแต่มีบอดี้สแลมแล้วไม่ได้ slam body มันก็จะแปลกๆ เอาหน่อย ประวัติศาสตร์ยังเกิดขึ้นต่อกับการที่พี่เฟิร์ส Slot Machine ขึ้นมาร้องเพลงกับพี่ตูน การได้เห็นศิลปินระดับตำนานแบบเนี้ยยืนเรียงกันแบบนี้ในเวทีเดียวกันร้องเพลงด้วยกันหันมาไหว้กันคือบุญหูบุญตาฉันมาก
เชื่อในความรักต่อให้นะ
เพลงปิดจบใช่ไหมแล้วก็มีพลุยิงออกมา แล้วฉันเห็นพี่โตร้องไห้อะดู แล้วประเด็นคือร้องจริงร้องไม่จริงดูแก้มนี่ อืม เป็นยังไงล่ะ แล้วก็เจอคุณแม่นะคะ แล้วก็พี่ไบร์ทน่ารักมาก แล้วก็ไปถ่ายรูปกับพี่โตค่ะ